มินิ่งแล้ว
วันนี้วันวาเลนไทน์
ใช่ แล้วไงต่อ
ใครๆก็มีความรัก
อืม
ยกเว้น
อืม นี่ไง นี่ไงเขาก็รักมึงอยู่นี่ไงพี่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่อ๋ออันนี้ไม่พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมดราม่า
อืม
เมื่อเช้าผมตื่นมา
อ่า
ในขณะที่วันนี้เป็นวาเลนไทน์
ทำไมอ่ะ
พระเจ้าช่วย ผมตื่นขึ้นมาแปรงฟัน
โอ้โหย
แปรงสีฟันมันอันใหญ่มาก
อืมแล้ว
แต่ผมก็ยัดเข้าปากได้
อ่าใช้มือซ้ายหรือมือขวา
ใช้มือซ้าย
อ่าแล้วตอนเดินเข้าห้องน้ำมือขาขาซ้ายหรือขาขวา
ขาขวา
อ่าตอนเปิดประตูอ่ะ
เปิดประตูใช้มือซ้ายอยู่
อ่าแล้วเมื่อกี้จับแปรงสีฟันมือเลยนะ
มือ มือซ้าย
จริงเหรอ
จำได้อย่า
ว้า
จำดีมาก
ว้าว
ขอโทษที่เหยียบเท้า I'm sorry
sorry
สรุปก็คือผมมีเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากเพราะว่า
อืม
เมื่อ
มาเล่าให้เขาฟังหน่อย
พอผมแปรงฟันอ่ะ ปรากฏว่ายาสีฟันอ่ะ แม่งไม่หมดเว้ย
เอ้ยเกือบแล้วไงเกือบแล้วเออทำไมวะอย่าให้ติดหน้ากูนะไอ้เหี้ย
ผมเลยหยิบโฟมล้างหน้ามาเว้ย ผมเลยหยิบโฟมล้างหน้ามาเว้ย
อ่า
ปรากฏพระเจ้าช่วย
อ่า
โฟมล้างหน้ามันก็ไม่หมดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ผมก็เลยแบบ สุดยอดไหม
เออแล้วยังไง
เออ ผม ผมก็เลยเดินไปที่อ่างล้างหน้า
อ่า
ผมควักน้ำล้างหน้าแพบแพบแพบปรากฏผมเปิดก๊อก
เอาทำไม
พระเจ้าช่วย
โอ้โหย
น้ำไหล
เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ มันน่ากลัวมากครับผมนี่แหละครับไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวออกมานี่ครับเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมาก
อืม อืม ขอบคุณที่รับชม Club Friday ของเรานะคะ